เจ้าพ่อให้เข้ามาสิบงวดติดแล้วงวดนี้ลูกขออีกสักงวดนะเจ้าพ่อ สาธุแม่นจัง โชคมาจัง ลาภมาจริง แม่นแม่นจัง สาธุแปด เก้า แปดเก้า ขอบคุณครับเจ้าพ่อ
แปดเก้า ได้เวลาปลดหนี้ท่านโยมสักที หูยถูกจัง สิบใบเจ็ดร้อย
ซื้อกับลอตเตอรี่พลัสก็ต้องโหลดนกพัดสิ อันเนี้ยโจรชัดๆเลย ของแท้มันไม่มีกล่องสุ่มนะ ราคาก็ไม่ใช่แหละดูดิห่วยแตกไม่มีไม่มีความน่าเชื่อถือ
ราคาก็ไม่ใช่แล้วดูดิห่วยแตกความน่าเชื่อถือเลย ของปลอมเนี่ยห่วยแตกจริงๆเลยเนาะ
แค่โหลดแอปนกพัดแค่เนี้ยก็ไม่โดนหลอกแล้ว เข้าใจ
เข้าใจ อย่าโดนหลอกบ้างก็แล้วกัน
ไม่มีทางหรอก ฉันไม่โดนหลอกหรอก แค่เรื่องแค่นี้ เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย ดูโจรเป็น แต่ดูผีไม่เป็น
เข้าใจ ไม่มีใครดูรู้ทุกเรื่องหรอก ประกาศให้โลกรู้ ซื้อลอตเตอรี่ plus ก็แค่โหลดนก plus อันเนี้ย ไม่โดนหลอกชัวร์